สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีในรูปแบบของ สิบสอง เรือนนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะ งานเงินความรักสุขภาพสถานการณ์รอบๆตัวโชคลาภ บุตรบริวารผู้อุปถัมภ์นะ เรามาดูกันซิว่าการดูในรูปแบบของ สิบสอง เรือนเป็นอย่างไรบ้างนะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีพฤษภ ชาวพฤษภสำหรับมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดิน ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณยึดชาวพฤษภได้เลยนะ ส่วนการทำนายแบบ สิบสอง นักษัตรก็ทำให้แล้วในลิงก์ข้างล่างเนี่ยนะ ชวดฉลูขานเถาะนี่แหละนะ ไปดูเลือกดูได้ชอบแบบไหนดูแบบนั้นยึดแบบนั้นนะ แล้วก็เจาะความรักของ สิบสอง ราศีก็ทำให้นะคะ ในลักษณะของคาดการณ์ปีนะ ไปดูแนวโน้มนะว่าสถานการณ์แนวโน้มเราจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ สิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจสิ่งที่เป็นปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนนะ พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะ ในสถานการณ์คาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะ เจ้าชะตาชาวราศีพฤษภ รู้สึกว่าคุณจะมีความสุขนะ คุณจะมีความสุขมาก นะ โดยเฉพาะคุณจะประสบความสำเร็จทั้งด้านการงาน นะ รวมทั้ง บางท่านมีโอกาสได้เปิดตัวได้แต่งงาน โดยเฉพาะความรักใหม่เกิดขึ้น เจอคู่แท้ นะคะ เป็นอะไรที่ถือว่า นะคะ มีความสุข แต่ว่าเจ้าชะตาถึงจะมีความสุข นะ แต่ว่าคุณก็ยังมีปัญหาในลักษณะของการเงินที่หมุนเวียนอยู่ นะ การเงินที่หมุนเวียนนะ นะคะ การเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคือเหงื่อไม่ออกอะไม่ได้ตังค์นะ บอกเลยชาวพฤษภในปีหน้าเนี่ย โชคลาภก็มีบ้างนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่จะ ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่จะเด่นทางด้านการงานแน่นอนนะคะ ชาวพฤษภเนี่ย อดทนสูงด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่หน้าตาดีอ่ะ ว่างั้นเถอะนะ ชาวพฤษภส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หน้าตาดี แล้วก็อดทนแบบนี้ คือเป็นคนที่ จะเก็บ ความรู้สึก เก่งมากนะ ถ้าไม่เนี่ยนั่นจริงๆจะไม่แสดงอะไรไอ้ความที่ไม่ดีในตัวเองออกมานะคะ การเงินเนี่ย เนี่ย มันจะค่อนข้างจะมีปัญหาแต่คุณสามารถที่จะสะสางมันได้นะ อืม ดวงอุปถัมภ์นี่แหละดีอยู่นะ บริวารก็ดีนะ ลูกหลานก็ดี ถ้าคนที่อยู่ในวัยหนึ่งที่มีลูกหลาน ถ้าคนอยู่ในวัยทำงานหรือมีบริวารหรือผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้อง ดีมากเป็นมิตรภาพที่ดีมาก รวมทั้งคนที่เป็นโสดนะมีโอกาสพบรักใหม่อ่า แต่ว่า สถานการณ์ของความรัก คนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างในปีหน้าต้องดูแลเขาหน่อยนะ ถ้าคนที่เป็นคนที่มีคู่อะนะ แต่ก็ถือว่ายังประคับประคองกันไปอยู่นะคะ อืม การเดินทางก็ดี โอ้ มีความสุขเดินทางไปได้ตังค์อะ ประสบความสำเร็จ มีความสุข อืม นะคะ นี้เรามาดูซิว่างานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง การงานของชาวพฤษภบอกได้เลย คุณจะมีความสุขเรื่องงานมาก คุณจะเป็นแม่งานด้วย คุณจะมีความสำเร็จรุ่งโรจน์ในหน้าที่การค้าใครหางานใหม่ได้เริ่มต้นงานที่ดีด้วย นะ แต่ว่ากิจการลงทุนใหม่นี่ไม่ค่อยแนะนำนะ นะ แต่ลงทุนได้คุณต้องใจเย็นหน่อย ช่วงครึ่งปีหลังอาจจะพอไปไหวอะนะ หมายถึงกิจการใหม่ๆนะ บางท่านเปิดโอ้โหซะหรูเลย แต่ว่าก็ยังถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะ แต่ว่างานที่ทำอยู่แล้ว กิจการที่มีอยู่แล้วนี่โอ้โหกำลังไปได้ดี โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือหางานใหม่เนี่ย คุณจะได้งานตำแหน่งใหญ่ คือไม่มีคุณงานไม่สำเร็จว่างั้นนะคุณจะเป็น ยังไงอะมีความสำคัญในงานนั้นมากๆเลยอะเออ ชาวพฤษภจะเก่งในสายงานที่ตัวเองรับผิดชอบ อ่าไปได้ดีมาก แม้กระทั่งการเดินทางไปทำงานก็ตามมีความสุขไปรับตำแหน่ง นะคะ เออมีโอกาสดีมากเฉลิมฉลองกับตำแหน่งเนี่ยในครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ย นะ บางท่านได้มีโอกาสได้เดินทางไกลไปทำงานถึงต่างประเทศนะ มีตำแหน่งบางบางท่านอาจจะไปสอบตำแหน่งที่เป็นคนในเครื่องแบบรับราชการอะไรมีโอกาสนะ เออปีหน้านี่ชาวพฤษภ โดดเด่นมากในเรื่องของงานรุ่งโรจน์เลยแหละสำเร็จรุ่งโรจน์อะเดอะซันอะไรจะปานนั้นนะในเรื่องของหน้าที่การงาน ทั้งตำแหน่งนะ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ทำอยู่แล้วจะดีแต่ธุรกิจที่ทำอยู่แล้วจะดีปรับเปลี่ยนอีกหน่อยนึงก็ดีละ แต่ว่างานลงทุนกิจการใหม่ๆเนี่ยไม่แนะนำนะ ระดมทุนเยอะ ติดขัดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะ โชคก็อย่าไปหวังมากนักนะคะเรื่องโชคอะนะแต่ว่าจะมีบางอย่างที่คืออาจจะเป็น คนรักอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างในปีหน้าดูแลกันดีๆหน่อยก็แล้วกันสำหรับคนที่มีคู่ นะคะ ล้มอาจจะถึงขั้น ล้มหมอนนอนเสื่อนะ นะคะต้องดูแลกันหน่อยอะไรดีๆหาซื้อมาดูแลรักษาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อืม นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ชาวพเอ่อชาวพฤษภเนี่ย อืม นะจะมีบ้างก็เรื่องเงินนี่แหละ ที่หมุนเวียนยังติดขัดยังฝืดอยู่ แต่มีโอกาสได้อยู่นะ เราต้องใจเย็น เพราะว่าผู้อุปถัมภ์ยังให้ความช่วยเหลืออยู่ นะคะ แล้วก็ที่จะไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ย นะ มันอาจจะ ประสบความสำเร็จในช่วงเอ่อ พฤษภาไปนู่นนะ แล้วก็ครึ่งปีหลัง อ่า ครึ่งปีหลังมีโอกาสดีมาก โดยเฉพาะสิ้นสิ้นปีเนี่ย บางท่านเนี่ยสิ้นปีนี้ก็ได้ ได้เงินก้อนโตเข้ามา เออ นะคะ หรือเดินทางไปเรื่องเงินเงินทองทองเจรจา หรือไปหาผู้อุปถัมภ์เนี่ย เรื่องเงินทองทองมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ ถ้าจะมองในลักษณะของเอ่อ ความรักนะ บางทีก็พูดกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะ ดูแบบสิบสองเรือนมันมีหลายตำแหน่ง พอเห็นตำแหน่งไหนที่มันเชื่อมกันเราก็จะพูดเลยนะคะ นะคะ ความรักนี่รู้สึกว่าจะ ยังประคับประคองกันอยู่นะคะ ดูแลกันอยู่นะ ยังให้ความแบบ มีความเขาเรียกว่าเอื้ออาทรห่วงใยนะ ช่วยเหลือกันอยู่นะ ยังประคับประคองกันไปอยู่ บางท่านมีโอกาสได้แต่งงานนะในช่วงครึ่งปีแรก ถ้าคันถ้าคนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอคู่แท้ด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรก แล้วก็ครึ่งปีหลังอาจจะเจอคนในเครื่องแบบหรือมาจากทางไกลไกลต่างประเทศ รวมทั้งอาจจะเป็นคนชาวต่างชาติก็ได้ คู่แท้เลยแหละนะคะ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปถึงต่างประเทศนะ ชาวพฤษภเนี่ยในปีหน้าเนี่ยนะ นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เจาะความรักต่างหากก็ทำให้แล้วไปดูได้นะคะ อืม นะ ต้องแน่วแน่นะคะ ต้อง อยู่ด้วยกันด้วยความ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะ จริงๆแล้วเจ้าชะตาเนี่ยมีความสุขและประสบความสำเร็จอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีอีก มันมีความรู้สึกว่ามัน ยังสับสนในบางสิ่งบางอย่าง อย่าง อย่างเช่น นะ เอาแน่นอนไม่ได้กับตัวเองเงี้ย มันขาดความมั่นใจ คุณต้องมั่นใจนะคะในปีหน้าเนี่ย สิ่งที่ระมัดระวังก็คือคุณต้องมีความมั่นใจนะ กับชะตาชีวิตที่จะเข้ามาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันดีหมดนะ อ่า สบายๆนะ อ่า งานก็มีให้เลือกเลยแหละ คนที่หางานใหม่คุณจะเลือกเอาเลยอ่ะ อืม มีโอกาสดีอ่ะ บางคนน่ะ หา เดินเข้าเดินออกจนรองเท้าสึกไม่รู้กี่คู่แล้วยังไม่ได้งาน แต่คุณเนี่ยโอ้โหเดินไปที่ไหนหรือว่าหางานสมัครอะไรเนี่ย ได้หมดให้คุณเลือกเลย ปีหน้าเนี่ยนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ดีด้วยเนี่ย อืม รวมทั้งผู้อุปถัมภ์ก็ดี อืม แต่แล้วมาระวังอีกอันนึงก็คือการพูดจาสื่อสารนะ แล้วก็โดนหักหลังในช่วงครึ่งปีหลังระมัดระวังเอกสารสารหรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ อืม นะ ก็ถือว่านะชาวพฤษภเนี่ย เจ้าชะตานี่มีพลังชีวิตที่ ดีพลังชีวิตที่มีความสุขแต่ แต่รู้สึกยังยังไม่มั่นใจนะเพราะนั้นไปเติมพลังบุญให้ตัวเองนะ นะ เอาความมั่นใจมาทานศีลภาวนานะอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข นะยิ้มรับกับปีหน้าได้นะชาวพฤษภ แต่ว่ามันจะมีปัญหาแค่คนรอบข้างเราอะนะคะอย่างคนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ยหรือญาติพี่น้องเนี่ยนะคะเพื่อนอย่างเงี้ยนะอย่าเอาพลังลบมาใส่นี่แหละมันทำให้เหมือนกับว่า จิตใจเราบางทีไปภาวะพะวงเรื่องญาติพี่น้องหรือคนรักเนี่ยนะเพราะนั้นอย่างที่บอกอะไปทำบุญนะบางทีอาจพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนนะคะ อืม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะสำหรับชาวพฤษภ นะก็คงจะประมาณนี้นะสรุปให้นิดนึงก็คือ จริงๆแล้วชาวพฤษภนี่โชคชะตานะเจ้าชะตาเนี่ยเป็นพลังชีวิตที่ดีมากเลยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหลายๆด้านนะการงานรุ่งโรจน์เลยแหละจะเป็นตำแหน่งที่ดีใครสอบมีโอกาสสอบได้สมัครงานมีโอกาสได้ ยกเว้นการลงทุนกิจการใหม่ๆนะคะ งานที่ทำอยู่แล้วนี่ก็เริ่มดีกิจการที่ทำเก่าๆเดิมๆจะดีขึ้น มิตรภาพเพื่อนนะบริวารก็ดีผู้อุปถัมภ์ก็ดีนะการเงินหมุนเวียนอาจจะฝืดเคืองอยู่บ้างแต่คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะ มีโอกาสแก้ไขปัญหาได้นะคะ การเดินทางก็ดีนะโดยเฉพาะการเดินทางไปลักษณะของรับงานหรือไป ไปเดินทางไปเจอในสิ่งที่ดีๆว่างั้นเถอะนะคะ นะส่วนความรักมีโอกาสเจอคู่แท้นะคนโสดนะมีโอกาสประคับประคอง กันไปสำหรับคนที่คบกันเนี่ยหรือว่าคนที่มีครอบครัวไปดูเจาะรายละเอียดให้อยู่แล้วนะคะ นะคะสุขภาพก็ถือว่าดีนะคะไม่ทรุดนะทรงๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสำหรับคนที่ไม่ป่วยคนที่ป่วยอยู่แล้วก็ทรงๆนะคะ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะโดดเด่นมากเรื่องงาน ความรักใหม่ด้วยนะคนโสดนี่แน่นอนเจอ นะคะ มีโอกาสได้งานไปทำงานถึงต่างประเทศเลยนะเนี่ย นะ รุ่งโรจน์มากได้โอ้โหอิ่มเอมเป็นปรีมีความสุขความสำเร็จทางด้านการงานเด่นชัดมากไม่มีคุณงานไม่เสร็จว่างั้นเถอะคุณจะมีความสำคัญมากเลย นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานชาวพฤษภเนี่ย นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับ การทำนายคาดการณ์นะคะ อย่าซีเรียสนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวม เป็นการทำนายโดย คาดการณ์นะคะ ใครชอบดูแบบสิบสองนักษัตรก็ไปดูได้ทำให้แล้วก็เจาะความรักสิบสองราศีคาดการณ์ปีนะ ไปดูได้นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะชอบกันยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ